สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งการรีวิวโทรศัพท์ตระกูลโน้ตนะครับ ซึ่งเปิดตัวมาแล้วกับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะ Note 20 นะครับ ซึ่งผมอ่ะซื้อตัวท็อปอยู่แล้วนะ อันนี้คือตัวที่ผมรีวิวเนี่ยเป็น Note 20 Ultra รุ่น 5G ตัว 512 นะครับ เดี๋ยวผม 512 ราคามันแพงมาก ผมเลยก็ซื้อแบบ จากเป็นตัวแหละราคาตัว 256 แล้วเอาเป็น 512 นะครับ เลยก็ได้ตัวนี้มาเนาะนะครับผมซึ่งตัวกล่องค่อนข้างที่จะมาเปรียบเทียบไซส์กันเลย ผมไม่ได้เทียบไซส์กันเลยเนี่ย ตัวกล่องนะครับ มีค่อนข้างที่จะแบบบางกว่าโน้ต10พัทอยู่นิดเดียวนะ ถ้าเรามองแบบในระนาบเดียวกัน นี่นะครับ เห็นไหมมันเล็กกว่านิดนึงเนาะแล้วก็สังเกตนะครับว่าตัวกล่องเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงด้วยก็คือเรื่องสติกเกอร์ที่ติดนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ แล้วมาตัวใหม่เนี่ยก็เป็นอย่างนี้แล้วนะครับเนี่ยเป็นแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะซึ่งตัวเก่าเนี่ยจะไปคล้ายคลึงกับของโน้ต9โน้ต9ก็เป็นอย่างนี้นะ คือซื้อโน้ตทุก gen จนแบบเขาเรียกไงจะซื้อโน้ตทุก gen จนแบบรู้หมดแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับคือโน้ต20 รุ่น Ultra เนาะนี่เหลือเห็นวันที่ผลิตครับ 12/8 ปี 2020 เครื่องนี้ผลิตเมื่อ 12 เดือน 8 ครับ และวันนี้ที่ถ่าย วันที่ 19 ถือว่าใหม่มากนะ ถือว่าใหม่มาก เพราะว่าน่าจะเพิ่งเริ่มผลิตด้วยแหละ เพราะมันติดเรื่องสถานการณ์โควิด -19 นะครับนี่สังเกตพวกล็อตเก่าๆเนี่ย อย่างโน้ต9เนี่ยโน้ต8เนี่ย โน้ต8เนี่ยจะเป็นเดือน 7 คือเดือนผลิตเดือนกรกฎาคมเนาะนะครับ ถ้าเป็นโน้ต9เนี่ย โน้ต9ก็เดือน 7นะครับ มีตัวนี้แหละผลิตเดือน 8 โอ้ยกล่องเกือบร่วงนะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดตัวกล่องกันก่อนเลยเนาะ ตัวกล่องนะครับ มีปากกา S Pen เป็นสีทองแดงเนาะ ซึ่งทองแดงเนี่ยโน้ต9ก็เคยทำมาแล้วนะ แต่โน้ต9สีตอนนั้นออกมาจะเข้มกว่านิดนึงนะครับผม แล้วก็มีเขียนว่าโน้ตเขียนว่า N20 นะครับ ถ้าไม่กล้องเห็นนะ กล้องเห็นใช่ไหมโอเค N20 นะครับ แล้วก็เขียนว่า Note 20 Ultra 5G เนาะ ด้านนี้คือด้านเรียกว่าด้านอะไรดี ด้านล่างแล้วกันเนาะ ด้านล่างเขียนว่า SMN 986B นะครับ อันนี้คือรหัสตัวรุ่นเนาะนะครับ น้ำหนัก 208 กรัม น้ำหนักหนักเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ยนะครับ นี่เนาะเป็น Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G RAM 12 GB ROM 512 นะครับ นี่ Mystic Bronze อัปเกรดนะครับเนี่ยผมซื้อตัวอัปเกรดมานะ อัปเกรดจาก 256 เป็น 512 นะครับ ด้านข้างเป็นอย่างนี้เนาะ ด้านบนด้าน ไอตรงนี้ผมขออยู่นิ่งๆ เซนเซอร์นะครับ ตัวนี้ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะ อันนี้ขอเซนเซอร์ เพราะมันเกี่ยวกับ เบอร์ผม มีเบอร์โทรศัพท์ผมอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ นี่ตรงนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ผม ซึ่ง ขอเซนเซอร์นะครับ เพราะว่ามันเป็นเบอร์ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เนาะ โอเคนะครับผม มาแกะกล่องกันเลย กล่องนี้มีความเปลี่ยนแปลงจากตัวโน้ต รุ่นที่ผ่านๆมาเหมือนกันนะ เพราะว่าโน้ตเนี่ย โน้ต9โน้ต10พัทเนี่ย มันจะมีเขียนพวกสเปค แบบอย่างนี้นะครับเนี่ยพวกสเปค เนาะรุ่น Note 20 Ultra ตัดออก เพราะว่าน่าจะประหยัดต้นทุนนะครับ <laughs> น่าจะประหยัดต้นทุนแหละ มันเลยก็ตัดออกนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วเนาะ โอเค แกะกันเลย โอเค มีตัวเครื่องมาแล้ว นี่ตัวเครื่องพระเอกไว้นี่ก่อนนะครับ อันนี้ผมซื้อที่ศูนย์นะ เลยก็เครื่องอาจจะแบบแกะกันแล้วเนาะ นี่นะครับ อันนี้เป็นแผ่นรอง อันนี้ หัวชาร์จที่ให้มา เป็นหัวชาร์จอะไร 25 วัตต์ จริงๆไม่ต้องมองก็ได้ ผมมองแค่นี้ คือ 25 วัตต์มันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ผมขอตำหนิเลยคือ 40,000 น่ะ แถม 45 วัตต์ไม่ได้เหรอ ทำไมแถม 25 วัตต์นะครับ งั้นก็เรื่องนึงเลย คือผมอ่านสเปคมาแล้ว Note 20 Ultra 5G Fast Charge สูงสุดแค่ 25 วัตต์ ฮัลโหล นี่คือโทรศัพท์มูลค่า 42,900 เอ๊ะ งั้น ผมเลือกว่า ตั้ง 40,000 กว่าบาทนะครับ โทรศัพท์ตั้งราคาตั้ง 40,000 กว่าบาท 40,000 กว่าบาทเนาะ แต่ fast charge ได้ 25 วัตต์ 45 วัตต์ไม่ได้แล้ว ไม่เหมือน Note 10 Plus ซึ่ง Note 10 Plus เนี่ย fast charge ได้ 45 วัตต์นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กับ Note 20 Ultra ตัวนี้นะ fast charge ได้ 25 วัตต์ แต่ต้องลองใช้จริงทีนึงว่ามันจะเร็วตามที่คำที่เขามันโม้ไหม ถ้า ไม่รู้ว่ามันเป็นแรงโม้หรือแรงมานะ ถ้าเป็นแรงมาก็ดี แต่ถ้าเป็นแรงโม้ก็ไม่ดีนะครับ ไม่ เดี๋ยว ไม่มีแถมไอตัวนั้นแล้วอะไอตัว อะไรอะที่ซีรีส์โน้ตเขาชอบแถมอะไอตัวที่เป็นแบบหัวเข็มปากกาแบบสำรองนะครับผมเขาไม่แถมให้แล้วนะ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C นะ เหมือนเดิมแหละไม่เป็นไรหรอกไม่มันก็เหมือนเดิมแหละครับ แล้วก็หูฟัง เป็น AKG แบบสายถักนะ เป็นพอร์ตแบบ Type C ด้วย นะ นี่นะครับ เป็นพอร์ต Type C เนาะ ถามว่าทำไมคลิปนี้ผมดูพูดก่อนผมแกะออกมา ซึ่งผมได้ทำการแกะออกมาเช็คเนาะ ผมเลยรู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนเนาะ นะครับ เดี๋ยวหลายคนงง เอ๊ะ เก็บหัวชาร์จก่อน เครื่องนี้ผมไม่ขอทดสอบเรื่องการชาร์จเร็วนะ เพราะว่าอยากเก็บเอาไว้แบบดั้งเดิมนะครับ <laughs> เนาะ แต่ตอนนี้คืองงอย่างหนึ่งคือ เอ๊ะ คือมีหลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย คู่มือมีไหน ตัดออกไปแล้วเหรอ เหมือนโน้ต10พัทครับ คู่มือซ่อนอยู่นี่ ซ่อนอยู่นี่ และมันซ่อนเนี่ย นี่ซ่อนเอาไว้เพื่อแบบเป็นแรงอะซับแรงกระแทกด้วยเนาะ เข็มจิ้มซิมยังเป็นทรงแบบดีไซน์ดั้งเดิมนะครับ อันนี้ดีไซน์ดั้งเดิมเนาะ เราแกะกันเลย แกะตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับ มี คู่มือแถมมา เอ้ย มี warranty card แถมมาให้ แต่ไม่มีคู่มือนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะผมไม่ได้อ่านอยู่แล้ว แต่ที่พีคคือไม่มีแถม มันไม่แถมเคสมาให้เนี่ย คือ อะไรติดอะไร ที่พีคคือเครื่องเนี้ยมันไม่แถมเคสมาให้ ไม่แถมเคสมาให้แล้ว เกิดอะไรขึ้นก็คือ ราคาเนี้ย 40,000 เนี่ย เกือบ 50,000 ด้วยซ้ำ ไม่แถมเคส อันนี้น่า อันนี้คน หงุดหงิดนะครับผม อะไรคือการเอาออกมาแล้วไม่สามารถเอาเข้าได้กันพับเข้าไปเลยแล้วกัน มันเหมือนมันไอ้นี่มันซ้ำมาซับแรงกระแทกโดยเฉพาะเลยข้างในนี่มีคู่มือด้วยนะเนี่ย แต่ไม่อ่านแล้วกัน <laughs> นี่นะครับ เก็บเอาไว้ที่เดิม มันไม่แถมเคสมาให้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าจะงงพอสมควรคือ ตัวเก่าเนี่ย Note 10 Plus เนี่ย มีเคสแถมให้ในกล่อง แต่ Note 20 Ultra ไม่แถมมาให้ แต่ผมอะจองเครื่อง Pre-order เลยก็ แถมฟิล์มมาให้นะครับผม ฟิล์มมีรองรับ fingerprint อะไรด้วย แต่ตัวเครื่องก็มีติดมาให้อยู่แล้วนะ เนี่ยตัวเครื่องก็มีติดมาให้อยู่แล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นฟิล์มสำรองนะครับ แล้วก็แถมเคสมาให้จากศูนย์เป็น clear cover เป็นเคสแบบซิลิโคน ซึ่งผมไม่ใช้ เพราะว่า หนึ่งเลย ผมเผลอสั่งไอ้นี่ไปแล้ว เป็นเคส แบรนด์สกิกเกอร์อ่ะ เป็นเคสแบบ ที่มันเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเป็นเคสแบบเคสซิลิโคนที่ดีของศูนย์นะครับผมก็สั่งมาแล้ว อยู่นี่เลย นี่นะครับโน้ต20 แพง อันนี้ตัวนี้แพงมาก อันนี้ยอมรับว่าแพงนะครับ ผมเลยก็ ทำการซื้อเคส แบบดีๆมาเลยเนาะ เพื่อใช้แก้ขัดก่อน UAG มาส่งนะครับผม นี่ตัวเครื่องนะครับ เรามา ด้านหน้าลอกไปแล้ว ด้านดูด้านหลังด้วย My gosh <laughs> ดี feeling feel good feel good นะครับ โอเคไว้อย่างนี้นะ นี่นะครับ เป็นสีด้านๆแบบจับแล้วไม่ค่อยมีรอยนิ้วมือติดนะครับผม ดีกว่าตัวเก่า ตัวเก่ามันเป็นแบบ วิงวิงเลย แต่ขี้เกียจถอดเคสออกนะตัวเก่านะครับ เนี่ย มันวิงวิงเลยตัวเนี้ย เอ้ยตัวนี้มันแบบดีนะครับผม ดีนะครับ อันนี้ชอบชื่นชมเนาะ เรามาดูรายละเอียดกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ รายละเอียดนะครับผม ตรงนี้เป็นกล้องนะครับผม กล้องหน้าความละเอียด 10 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้ กว้าง 5.9 นิ้ว ใช้หน้าจอเป็น Dynamic AMOLED 2X Infinity O Display นะครับผม O Display คือกล้องนี่แหละเนาะ กล้องสังเกตนะครับผม กล้องห้วยไร่นั่นเองเนาะ มุกยังฝืด เดี๋ยวค่อยเปิดเครื่องแล้วค่อยเทียบให้ดูแล้วกันเนาะ นี่นะครับ หน้าจอ 6.9 นิ้วเนาะ ซึ่งใหญ่กว่าตัวเก่า ตัวเก่า 6.7 ตัวนี้ 6.9 เนาะ ก็ใหญ่ แต่ถ้ามาเทียบกันจริงๆเนี่ย ไซส์ไม่ต่าง <laughs> คือเหมือนมันทำจอมันล้นขึ้นเนาะ มันแบบมันล้นตรงนี้ขึ้นเนาะ มันเลยก็แบบไม่ค่อยต่างเนาะ แล้วก็ลืมบอกไปเรื่องของโน้ต เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันเนาะ <laughs> ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 3,200 คูณ 1,440 1,440 นะครับ หรือ WXHD Plus เนาะ อัตราส่วนอยู่ที่ 19 ต่อ 3 19.3 ต่อ 9 นะครับผม refresh rate หน้าจออยู่ที่ 120 เฮิรตซ์รองรับการแสดงผลแบบ HD HDR 10 Plus เนาะนะครับ ก็ถือว่าอัปเกรดจากตัวเก่านะ เพราะว่าตัวเก่า refresh rate อยู่ที่ 60 เฮิรตซ์อันนี้ตามเทรนด์ ดีที่ให้ 120 มา ถ้าไม่ให้มานะ ผมไม่เล่นซัมซุงเลย ผมบอกคำเดียวนะครับ หน้าจอนะครับ กระจกเป็น Gorilla Glass 7 ครอบกระจกหน้านะครับ กันน้ำ IP68 เหมือนเดิมนะ มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเพิ่มลด อันนี้เป็นปุ่มแบบ เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ เพิ่มลดเสียงปุ่มเล็กลงนะ นี่นะครับ เล็กลง ตัวเก่าจะยาวกว่านี้นะ ยาวพอๆกับปุ่มนี้เลยแหละนะครับ แต่ตัวเก่าเนี่ย จะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งซ้าย ตัวใหม่อยู่ฝั่งขวา ซึ่งอยู่ฝั่งขวาดี อยู่ฝั่งซ้ายมันไม่ค่อยถนัดนะจริงๆ ใช้ 10 พัทมา 1 ปีเต็มเนี่ยผมยังใช้ตัวเนี้ยยังไม่ถนัดเลย แต่ตัวเนี้ยถนัดกว่าเยอะนะครับ นี่เนาะ แล้วก็มาเรื่องด้านบนดีกว่าเนาะ ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเข็มจิ้มซิม มีพวกแบบซีลพลาสติก ปิดตัวเครื่องเอาไว้เนาะ หน้าจอยังเป็นโค้งอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นโน้ต20เนี่ยจะจอไม่โค้งแล้ว โน้ต20จะเป็นจอแบบแฟลต คือจอแบบ จอแบนเลยนะครับผมจอแบนเนาะไม่เหมือนโน้ต10นะครับโน้ต10จะเป็นโค้งอยู่เนาะแต่ถ้าเป็นโน้ต20เนี่ยจะเป็นจอแบนนะครับแต่10 Plus กับ20 Ultra เนี่ยยังโค้งเหมือนเดิมเนาะ ดูด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีไมค์ เสียงรบกวน ช่องเสียบ USB Type C นะครับแล้วก็ ลำโพงปากกาซึ่งปากกาจะย้ายฝั่งทำไมผมก็ยังงงอยู่เนี่ยดู ทุกอย่างเหมือนกันแค่วางสลับกันแต่ ปากกาย้ายฝั่งทำไม อันนี้เป็นข้อที่ผมขอบ่นเลยคือเนี่ย โน้ต10 Plus ปากกาอยู่นี่นี่อยู่นี่ซึ่งไม่ถนัดซึ่งเดี๋ยวใช้ไปสักพักเดี๋ยวก็ถนัดเองเนาะ เครื่องยังคงความเหลี่ยมไว้อยู่นะครับ นี่ดูด้านหลัง ด้านหลังคือสวยมากทำดีกว่าโน้ต9นะครับนี่ของคือโน้ต9ที่เคยใช้มา ดูมีรอยเยอะจริงๆเป็นฟิล์มที่ติดมาตั้งแต่มันซื้อเครื่องเลยนะครับนี่ เห็นไหมโน้ต9มันตัวแรกที่ใช้สีทองแดงเนาะแล้วมันโน้ต10 Plus เนี่ย 40,000 ก็ซื้อบอกเลยจริงๆปีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น Oppo ด้วยแต่ ติดปากกาแล้วก็ยังประทับใจใน Samsung อยู่นะครับสเปคเครื่องนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ เดี๋ยวค่อยลงลึกแล้วกันเนาะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็น polycarbonate ซึ่งเลทเนี่ย polycarbonate อ่ะ นะครับ ขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันแต่มันทำสีได้พรีเมียมดีนะครับมันก็ เมื่อกี้เขาพูดนะเมื่อกี้ผมบอกไม่เป็นรอยนิ้วมือใช่ไหมนี่ขึ้นแล้วรอยนิ้วมือ แทนจริงๆสีดำสีด้านเอ้ยจริงๆสีด้านไม่ควรจะเป็นรอยนิ้วมือนะครับ ดูเรื่องกล้องดีกว่าเนาะ กล้องนะครับกล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ตัวความละเอียดตัวกล้องเมนหลักนะครับอยู่ที่108ล้านพิกเซล ตามเทรนด์อันนี้ผมชื่นชมนะครับ ตัวที่2เป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด12ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 นะครับ แล้วก็มาเป็นเลนส์ telephoto ความละเอียด12ล้านพิกเซลเนาะ แล้วก็มีกล้อง periscope อะไรก็ไม่รู้นะซูมได้5เท่าในแบบ optical zoom และซูมได้มากสุดที่50เท่า ตบมือครับตบมือ อันนี้ drop ลงนะไอตอนของ S20 Ultra เนี่ย S20 Ultra เนี่ยได้100เท่าซึ่ง100เท่าไม่รู้จะซูมเยอะไปทำไมก็เหลือ50เท่าเนาะอันนี้ซัมซุงเขา ดูมาแล้วเนาะเพราะว่า ผมเล่นเครื่องศูนย์อะยังไง100เท่าผมก็ใช้ไม่ถึงนะครับเพราะมันซูมไกลเกินนะครับ แล้วก็ มีเทคโนโลยี Dual Pixel พร้อมกับ Laser Focus Laser Focus โฟกัสเร็วมากเดี๋ยวค่อย test ตอนรีวิวนะครับผม แล้วก็รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ 8K 30 เฟรม โอ้อันนี้แบรนด์อื่นยังไม่มีทำนะครับมี Samsung อยู่ทำอยู่นะ แล้วก็ super slow motion ทำได้960 frame rate เหมือน รุ่นน้องอย่าง Note 9นะครับเหมือนรุ่นพี่ผมเรียกว่า Note 9เป็นรุ่นพี่แล้วกันเนาะเพราะอายุมันเยอะกว่านะครับ นะ ดูเรื่องแบตเตอรี่ดีกว่าเนาะ Super Fast Charging รองรับ Fast Charge 25 วัตต์ อันนี้พูดไปแล้วเนาะ Samsung เคลมว่า 50% ภายใน 30 นาทีนะครับ 50% ชาร์จใน 30 นาที ด้วยหัวชาร์จ 25 วัตต์ อันนี้ก็เป็นแรงม้าหรือแรงโม้ ค่อยมาดูกันอีกทีเนาะ แล้วก็รองรับ Wireless Power Share นะครับ แบตเตอรี่ความจุที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะ แล้วก็ดูระบบปฏิบัติการดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องไปเลยแล้วกันเนาะ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ นี่ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 ครอบด้วย One UI 2.2 สักอย่างนะครับผม มีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอเนาะ แล้วก็มีลำโพงสเตอริโอจูน by AKG เสียงดังไปนะบางที แล้วก็ROM มีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นคือ 256 หรือ 512 เนาะ แต่ผมเลือกเป็น 512 มานะครับ แรม 12 จิกเนาะ รองรับ Wi-Fi 6 นะครับ GPS รองรับ 5G แล้วก็ Bluetooth 5.0 นะ แล้วก็ชิปประมวลผลเป็น Exynos 990 ตัวเดียวกับ S20 Ultra ซึ่งขอติทำไมไม่เอา Snap มา ขอ Snap ตัวพี่ ผมขอคือ Exynos เนี่ย หลายคนก็รู้ผมไม่ต้องลง detail เยอะ Exynos อะเป็นไงล่ะ คือ Note 10 Plus นะ นี่ขนาดเครื่อง 40,000 นะครับ ตัวนี้ 40,000 นะ ตอนที่ช่วงนั้นผมใน channel ผมจะมีถ่ายช่วงคือช่วง cast เกม ซึ่งผมจะมีการอัดคลิปหน้าจอด้วย แล้วก็เกมที่ผมปรับส่วนใหญ่เป็นเกมที่ผมปรับแบบสุดทั้งหมดนะ นี่ 40,000 ยัง lag อะคิดดูแล้วกันยังกระตุกอะถ้าเป็นตัวนี้เดี๋ยวต้องมาลองทีอีกทีหนึ่งเนาะ นี่เปิดมาแล้วนะครับ โอ้โห จอ ซึ่ง 120 เฮิร์ตซ์ไม่ได้เปิดตลอดนะจ๊ะ เปิดเฉพาะ ตอนเราแบบใช้งานเครื่องแบบที่มันควรใช้ 120 เฮิร์ตซ์จริงๆเนาะ เพื่อประหยัดแบตด้วยแหละ แต่ผมไม่ชอบนะครับ แต่มันก็ลื่นอะ มันไม่ลื่นอะ <laughs> มันเปิดหรือเปล่าเนี่ย นี่เปิดหมดมืด เดี๋ยวหมดมืดค่อยเปิดแล้วกันเนาะ หน้าจอนะครับ นี่แปลว่าเปิด 120 เฮิร์ตซ์อยู่แน่เลยเนี่ย ว่าอยู่ในจอมันลื่นๆไอ้รอบแรกก็คิดว่าคิดไปเอง เซนเซอร์กันสั่นนี่แปลกๆนะ มันดูแบบจึ๊ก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 อะ อธิบาย นี่ อธิบายแบบผมพยายามอธิบายแบบสูงสุดแล้วเนาะ นี่นะครับ นี่ผมเปิดเป็น 120 เฮิร์ตซ์อัตโนมัติเนาะ Wi-Fi นะครับ rate นี้ 5G ต้องรองรับ ถ้าไม่รองรับ ผมว่ายับ <laughs> อย่าเรียกว่า ผมว่ายับเนาะ ใส่ password ก่อน จอใหญ่สะใจมากนะ ซึ่งผมชอบ ผมเป็นคนชอบโทรศัพท์จอใหญ่ๆนะ อย่าง iPad เนี่ย ผมเลือก 11 นะ iPad Pro รุ่น 11 นะครับ <laughs> คือยังใหญ่แบบใหญ่แบบพอประมาณเนาะ แต่โทรศัพท์ใหญ่ๆอะผมชอบ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องใช้ iPad นะ นี่นะครับ เสียงเรียกเข้า test เสียงดีกว่า Galaxy ไม่ได้ชาร์จสิ โอ้ เสียงแบบดังขอปรับเหลือแค่นี้ ดังเกิน เสียงดังมาก ดังมากแบบดังมากนะครับ โอเคเนาะ จอนี่เปิด 120 เฮิร์ตซ์แน่เลย รู้สึกมันลื่นๆแปลกๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวปรับฟอนต์แป๊บหนึ่ง คือ ผมเป็นคนชอบอย่างเงี้ย 5.5 นะครับ มัน ใช้แล้วถนัดกว่าเนาะ ถ้าเป็นใช้แบบอย่างนั้นไม่ค่อยถนัดนะครับ 5.5 เนาะ ลืมบอกราคาไป ซึ่ง ราคาอันนี้ผมพูดราคาของตัว 4G และ 5G ด้วยนะครับ ตัว 4G LTE เนี่ย 256 จิก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 38,900 บาท แต่ถ้าเป็นตัว 512 จิกเนี่ย ราคาอยู่ที่ 42,900 บาท ในรุ่น 4G ถ้ามาในรุ่น 5G อย่างตัวที่ผมซื้อมาเนี่ย ตัวรอม 256 จิกเนี่ย ราคาอยู่ที่ 42,900 บาทเนาะ ส่วนถ้าเป็นตัว 512 จิกเนี่ย อยู่ที่ 46,900 บาทนะ มีสีเลือกอยู่ 2 สีเท่านั้นคือ Mystic Black แล้วก็ Mystic Bronze นะครับ ซึ่งก็รับได้แหละ แต่ที่ตลกเรื่องนึงคือมันมีเรื่องนึงคือ เพื่อนผมกับผมเนี่ยงงเหมือนกันคือ Samsung มีรุ่นหนึ่งที่ไปจับมือไป เอาเจนนี่แบ็คพิงค์เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ <laughs> แล้ว ไม่นำเข้ามาขายในเมืองนอกขายในเกาหลีเท่านั้น ซึ่ง ผมเห็นอย่างเงี้ย ผมเป็นบลิงนะคุณ <laughs> ผมเป็นบลิงนะคุณผู้ชม แต่ ไม่มาเดี๋ยวค่อยหาเครื่องหิ้วมาก็ได้นะครับ <laughs> โอเค เรามา test กล้องหน้าดีกว่า กล้องหลังเนาะ มีโหมด single take โหมดใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวค่อย ให้ดูตอนรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมขอลองถ่ายก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นเลนส์น่าจะเลนธรรมเลนส์ main นะครับผม แต่มันน่าจะไม่ใช่128ล้านแหละเนาะ กล้องหน้าความรู้สึกกว้างขึ้นจากตัวเก่านะ ตัวเก่ามันดูไม่กว้างขนาดเนี้ย กล้องหน้านะ นี่นะครับ อันนี้ตัวเก่า Note 10 Plus อัปเดตเวอร์ชันสูงสุดนะ เนี่ย ถ่ายในระยะเอากล้องแบบเหมือนกันเลย Note 10 Plus Note 20 Ultra เนี่ย เห็นยันขากล้องที่อยู่ข้างบนตัวนี้ นี่ เห็นยันไอตัวหมุนๆปรับองศานะ แต่ Note 10 Plus ไม่เห็นเนี่ย แปลว่ากล้องตัวใหม่กว้างกว่านะครับ นี่เนาะ เดี๋ยวค่อย test ตอนรีวิว เก็บไว้ก่อน กักไว้ก่อนนะครับ <laughs> ผมกักไว้ก่อนเนาะ นี่นะครับ โอเคนะ เดี๋ยววันนี้ขอจบรีวิวแค่นี้ก่อน เอ้ย ขอจบพรีวิวแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ลืมบอกไป เฮ้ย ลืมบอกเลยเราจะมา unbox เคสอีนี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอแกะกล่องแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่คือเคสของ Note 20 Ultra รุ่น 5G หรือธรรมดานะครับ แกะกันเลย เป็นเคสของ Speaker นะครับผม Speaker เนาะ ออกเสียงถูกเปล่าไม่รู้ แต่ แกะกันเลย เขาก็มีออกแบบให้แกะง่ายๆหรออันนี้ Speaker ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ คลิปนี้ผมพูดก่อนนะครับ นี่เนาะ ไอ้รอบแรกเห็นมันไม่แถมเคสไง ผมเลยซื้อมา นะ อะไรเนี่ย wet clean ทำความสะอาดไม่ต้องทำหรอกขี้เกียจ <laughs> นะครับ ใส่เลย คืออันเนี้ยมันจะดีกว่าเคสศูนย์เรื่องนึงคือมันจะมีแบบหนากว่านะ มันจะหนา เอ้ยเท่ากันเลยนี่นะ เท่ากัน แต่เคสศูนย์เก็บไว้แล้วกันเนาะ ซื้อมาแล้วอะ <laughs> นะครับ นี่เนาะ อุ้ยจับใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย รถ10พัทเนี่ย จะจบก็ไม่จบสักทีพรีวิว โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยว จบคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปรีวิวนะครับ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย See you again next time.